โรคหัวใจมีปัจจัยเสี่ยงที่เราสามารถป้องกันแก้ไขได้ค่ะ โรคหัวใจที่เกิดจากเส้นเลือดหัวใจตีบหรืออุดตันนั้น มีสาเหตุของการตีบซึ่งพบว่าเป็นไขมันคอเลสเตอรอลชนิด LDL เริ่มจับตัวเข้าไปอยู่ในผนังเส้นเลือด เมื่อวันเวลาผ่านไป LDL ก็จะยิ่งฝังตัวมากขึ้นมากขึ้น จนทำให้เส้นเลือดมีการตีบมากขึ้นเมื่อเส้นเลือดมีความตีบมากกว่า 75% ของขนาดเส้นเลือด ก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอก และยังมีความเสี่ยงที่ไขมันที่ฝังตัวนั้นเกิดปริแตก กระตุ้นให้เกล็ดเลือดมาเกาะกลายเป็นลิ่มเลือดอุดตันเส้นเลือดหัวใจ ทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกอย่างเฉียบพลันและรุนแรง ซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจในส่วนนั้นตายค่ะสำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ สามารถแก้ไขป้องกันได้มีดังนี้ค่ะ ไขมันในเลือดที่สูง ไขมันที่เกินปกติมีหลายชนิดที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ แต่ที่สนใจกันมากที่สุดคือคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ค่ะ การลดคอเลสเตอรอลจึงเป็นการลดปัจจัยเสี่ยง โดยต้องเริ่มจากการควบคุมอาหาร บริโภคไขมันให้น้อยกว่า 30% ของอาหารทั้งหมด และปริมาณคอเลสเตอรอลในอาหารต้องน้อยกว่า 300 มิลลิกรัมต่อวัน ลดเลิกสูบบุหรี่ บุหรี่มีผลต่อเส้นเลือดหัวใจได้หลายอย่าง สามารถกระตุ้นให้เส้นเลือดหัวใจหดตัว ทำให้ไขมันในเลือดผิดปกติ และยังมีผลต่อระบบการแข็งตัวของเลือดอีกด้วยค่ะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญต่อหัวใจ อัตราการเต้นของหัวใจขณะออกกำลังกายควรเต้นประมาณ 70% ของอัตราการเต้นสูงสุด หรือประมาณได้ว่ารู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย ครั้งละ 30 นาที อย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ซึ่งจะเป็นการออกกำลังกายที่มีผลดีต่อหัวใจมากที่สุดค่ะ ลดอ้วน ลดปัจจัยเสี่ยง คนอ้วนจะเป็นโรคหัวใจได้บ่อยกว่าคนที่ไม่อ้วนถึง 2 เท่า ลดความเครียด ลดปัจจัยเสี่ยง ความเครียดโดยเฉพาะในผู้ที่มีอุปนิสัยเครียดง่าย จะป่วยเป็นโรคหัวใจได้บ่อยขึ้นกว่าผู้ที่ไม่เครียดถึง 2 เท่า และความเครียดยังเป็นตัวกระตุ้นการทำงานของระบบต่างๆของร่างกายให้ผิดปกติ อาจทำให้เส้นเลือดหัวใจที่ตีบอยู่เดิมแล้วเกิดปริแตกหรืออุดตันได้ง่ายขึ้นแต่ก่อนโรคหัวใจนั้นเคยถือว่าเป็นโรคของผู้สูงอายุ แต่ปัจจุบันคงไม่เป็นความจริงอีกต่อไปแล้วค่ะ เนื่องจากมีคนป่วยเป็นโรคหัวใจตั้งแต่อายุยังน้อยสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจมาจากผลพวงของการมีภาวะโรคอ้วน ความดันโลหิตสูง และไขมันในเลือดสูง จากพฤติกรรมการใช้ชีวิตและพฤติกรรมการทานอาหารค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความสะอาดของหลอดเลือดโดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบ ตัน ควรได้รับการรักษาจากต้นเหตุแบบองค์รวมตั้งแต่เนิ่นๆ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 400 ปี เพื่อลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการแข็งตัว และเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างเพียงพอ ป้องกันรักษาโรคหลอดเลือดตีบตันจากต้นเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399